เมื่อยามเรียน คิดถึงแม่ใจจะขาด เมื่อยามท้อแท้ไม่มีแม่คอยปลอบใจ อยากบอกแม่ว่าเหนื่อยเหลือเกิน เมื่อต้องเดินไปดูคนไข้เหนื่อยทุกทีใจ จะทำยังไงให้เขาหายดี อยากบอกแม่ดังๆว่าลูกนั้นคิดถึงแม่อยากไปหา อยากกอดอยากหอมแม่นานนาน อยากจะหนุนตักแม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยทำเรื่อยมาในไม่ช้า ลูกจะกลับไปหาแม่ ได้โทรศัพท์กลับไปส่งข่าว ว่าตอนนี้ลูกสาวของแม่สบายดี จะตั้งใจเรียนให้จบไวๆ จะเอาใบปริญญาไปฝากจะทำงานเลี้ยงแม่ไม่ให้แม่ลำบาก อยากบอกแม่ดังๆว่าลูกนั้นคิดถึงแม่อยากไปหา อยากกอดอยากหอมแม่นานนาน อยากจะหนุนตักแม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยทำเรื่อยมาในไม่ช้า ลูกจะกลับไปหาแม่ จะกลับไป สอบติดเรียนพยาบาล เป็นปณิธานของแม่อยากให้ลูกเรียน จะได้มีงานทำ
เออเก่งมาก
แม่หน่อย
แม่ก็สั่งเขาถามเอาก็พ่อ เอาแม่เข้ามีแต่พ่อ เพราะพ่อมาทำหน้าที่แทนแม่ หมวกหนูหลุด เออเอา พ่อทำให้ไม่เป็น
เอาแม่หน่อยเอาไหม
ไม่อยากร้องไห้เครื่องสำอางจะหลุด
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากนะคะที่ลูกสำเร็จวันนี้นะคะ ก็ ต่อไปก็ให้ลูก ทำหน้าที่พยาบาลที่ดีที่สุดนะคะ ตั้งใจทำงานให้สำเร็จนะคะ
ก็ก่อนจะมาถึงวันนี้แม่ก็เหนื่อยมาเยอะแล้วค่ะก็ทุกคนก็เหนื่อยมาหมดทุกคนแล้วก็วันนี้ก็นักชีวิตหลังจากนี้ไปก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ <laughs> ก็จะทำหน้าที่ของพยาบาลวิชาชีพอย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถเท่าที่ผู้หญิงคนนึงจะทำได้ค่ะ
ตอบแม่หน่อย เป็นไงบ้างคุณพ่อวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจครับที่เห็นวันที่ที่เห็นวันนี้จนได้
ครับ
ดีใจ พูดไม่ค่อยออกแล้วเพราะว่า มาก็เกือบไม่ทันแล้วเพราะว่าเราหลงทาง
เป็นไงลูกสาวใจหายไหมตอนแรก
ตอนแรกใจหายกลัวว่าจะมาไม่ได้เพราะว่าเขาเก็บโทรศัพท์ไว้ค่ะหนูก็เลยโทรติดต่อกันไม่ได้
ติดต่อกันไม่ได้
ค่ะแต่ก็ดีใจมากเลยที่พ่อมาทันติดเข็ม
วินาทีสุดท้าย
อยากบอกอะไรคุณพ่อครับ
ก็รักพ่อมากเลยค่ะ ดีใจที่อยู่เป็นอยู่เคียงข้างกันตลอดเวลามีปัญหาพ่อก็ให้ให้คำปรึกษาก็คือพ่อกับแม่เรา
ยินดีด้วย
ดีใจจนตื่นเต้น ไปเลย
อยากบอกอะไรลูกครับ
ก็บอกว่าดีใจนี่แหละค่ะที่ลูกสำเร็จจ้ะ
อ่า เป็นไงน้องแต้วรู้สึกไงบ้างวันนี้
ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้มาถึงจุดๆนี้ค่ะเพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดๆนี้ก็ต้องผ่านอะไรมามากมายค่ะก็ อันนี้ก็ต่อไปก็ฝากน้องๆนะคะตั้งใจเรียนค่ะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมนะคะขอบคุณค่ะ
รอวันนี้มาจนถึงวันนี้แล้วก็รู้สึกภูมิใจมาก ลูกก็เป็นเด็กดีตั้งใจเรียน พยายามที่สุดทำให้คุ้มค่าเทอมมากที่สุดลูกบอก
ใช่ไหมแม่ ก็ดีใจค่ะ ภูมิใจที่ตัวเองประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะก็
บอกว่าลืมบอกพ่อ
ก็ หนูก็ดีใจมากค่ะที่เรียนจบแล้วก็ จบไปก็ทำงานดูแลแม่เลี้ยงแม่ เดี๋ยวก็มีแม่อยู่คนเดียว ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีด้วยครับ
ก็อันดับแรกเลยก็คือขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับ แล้วก็ครอบครัวนะครับที่คอยเป็นกำลังใจ แล้วก็คอยส่งเสริมนะครับ ให้เรามีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับที่คอยช่วยเหลือนะครับ แล้วก็คอยอบรมสั่งสอนนะครับ จนมีทุกวันนี้นะครับ
ภูมิใจหลายที่หลานมีความอดทน
ครับ
Once I was seven years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was seven years old.
ดีใจมากค่ะ ดีใจที่สุด อยากบอกให้รู้ว่าคือ สำเร็จแล้วก็คือตั้งใจทำงาน ทำให้ดีทำให้ดีที่สุด ในหน้าที่การงานของตัวเอง
อยากบอก บนบนฟ้ายังไงบ้างครับแม่
ก็จะบอกคุณพ่อว่าวันนี้พ่อก็มาด้วยมาดูความสำเร็จของลูก ซึ่งจะทำลูกจะเลี้ยงลูกแม่ให้ดี จะทำเป็นหน้าที่ให้กับพ่อ ให้ดี
แล้วลูกล่ะครับอยากบอกอะไรแม่ครับ
ก็ อยากจะบอกว่า ลูกทำสำเร็จแล้วค่ะ ก็ต่อไปก็จะทำงานตั้งใจทำงานเลี้ยงดูแม่และน้องค่ะ
อยากบอกอะไรคุณพ่อครับวันนี้ท่านก็มาด้วย
ก็บอกว่า มาทำสำเร็จแล้วนะคะพ่อถึงพ่อจะไม่อยู่ก็ ยังไงฟ้าก็จะดูแลแม่แทนพ่อเองค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ